ソードアートオンラインメモリーデフラグリンクスタート。
เคฮะขอกลับสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านอยู่กับผม MaRKaLoV ในเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ก็คือ Sword Art Online Memory Defrag เซิร์ฟญี่ปุ่นนะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิว อีเวนต์ใหม่ เป็นอีเวนต์วันเกิดของลีฟา ส่วนสองอีเวนต์ที่ผ่านมานั่นก็คือเอ่อ อีเวนต์ ของ แฟรี่แลนด์แล้วก็ ของ เอ่อลีฟาธาตุน้ำ ก็ ไม่ได้อัพเพราะเน็ตไม่ดี ครับก็คงมีคนทำไกด์แล้วแหละแฟรี่แลนด์ มา ส่วน quest ก็ง่ายๆนะครับก็แค่ตบม็อบมอน กระต่ายสองตัว แล้วก็รับเพชรไปสิบเม็ด ใช้ทีมนี้แหละ โอ้ตัวละคร ม็อบนี่ง่ายมาก ง่ายมากเลยก็อย่าลืมเข้าไปรับเพชรล่ะ เย้ สำหรับอีเวนต์ก็หมดเพียงเท่านี้แหละมันไม่มีอะไรแล้ว แค่มาอัปเดตข่าวสาร ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบาย